คือคุณแม่เป็นสโตรกนะคะ แล้วก็มีเบาหวาน หัวใจเต้นผิดจังหวะ แล้วก็มีความดันสูงค่ะ
สนใจสอบถามเพิ่มเติม หรือนัดพบคุณหมอ สามารถติดต่อได้ทางแฟนเพจ Facebook Line หรือเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างได้เลยนะคะ หลังจากได้รับการรักษาจาก Health Focus Clinic อาการเป็นอย่างไรบ้างคะ
จากเดิมที่มีการตรวจเลือดนะคะ ก็คือมีค่าไตที่ต่ำลงประมาณ 55% แต่พอมารักษาที่ Health Focus Clinic เนี่ย ก็ค่าไตก็ขึ้นมา 88% เกือบจะเท่ากับคนปกตินะคะ แล้วก็สามารถลดยาด้านเบาหวานความดันลงทำให้คุณแม่สดชื่นขึ้นค่ะ
มีคำแนะนำอะไรที่อยากบอกต่อกับคนที่มีปัญหาสุขภาพเดียวกันบ้างคะ
ก็สำหรับท่านที่มีปัญหาสุขภาพเหมือนกับคุณแม่นะคะ ก็อยากลองให้เปิดใจมารักษาดูที่ Health Focus Clinic นะคะ เพื่อเป็นการลดผลข้างเคียงของยารักษาเบาหวาน แล้วก็ยาความดันสูงอะค่ะ
คุณแม่ล่ะคะรู้สึกยังไงบ้างคะตลอด1 เดือนที่ผ่านมา
รู้สึกดีขึ้น
มีแรงมากขึ้นไหมคะ
มีแรงมากขึ้น
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ